กองบักเอ็ด นี่ ทุกคน นี่จ้ะ นี่เอา โอ้ยดูทุกคน นี่ดู ว้ายไปไปไปเก็บค่ะเก็บ นะ นี่จ้ะ อืม ทุกคน นี่จ้ะ นี่จ้ะ งามบ่ งามอยู่เด้ไปต่อจ้ะ ทุกคนจ๋าอยู่นี่ อยู่นี่จ้ะทุกคน ถือว่าขึ้นเร็วนะคะ ถือว่าขึ้นเร็วอ่ะ นี่จะปล่อยเขาโต ต้องปล่อยเขาโตมั่งนะคะ ไปต่อค่ะนี่ค่ะ นี่ก็กินได้นี่ก็กินได้จ้ะ อ้วหลุดมา นี่จ้ะ กินได้อยู่เด้อเนี่ย กินได้อยู่เด้อจ้ะเนี่ย นี่ทุกคน ตะมุตะมินะจ๊ะ ก็ตามเก็บนี่นี่จ้ะ นี่ตรงนี้ ดอกกำลังดีเลยค่ะ โอ้นี่ อย่างใหญ่ งามมีต่ออีกไหม เอาตัวนี้มาตัวนี้ปิดนะคะ เวลาเดินต้องระวังเขา เชื้อเขาทุกที่นะ อ่ะจักหน่อยเนี่ย นี่ นี่นี่จ้ะ นี่จ้ะเพื่อนๆ โอ้ยงามอยู่ ไม่อยากเปียกก็เลย ทุกคน มันหลุดมาพอดีนะคะ ไปไปจ้ะ ตรงนี้นะจ๊ะทุกคน ได้อยู่นะนี่จ้ะ อันนี้มันหลุดแล้วเนาะ ที่เหลือก็เดี๋ยวรอเขาโต ว่าจะไปจะไปนะเห็นสองดอกนี้พอดีเลย ไปค่ะ